เราก็เปลี่ยนมาเรียนเป็นวันพุธนะคะ จากเดิมเราเรียนวันจันทร์เนาะโอเค วันนี้วันพุธที่ 20 ตุลานะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนในเรื่องของการบรรยายผลงานศิลปะ นะคะ จุดประสงค์ในการเรียนวันนี้เลยนะคะ ก็คือเมื่อนักเรียนเรียนแล้ว นักเรียนจะต้องสามารถบรรยายผลงานศิลปะนะคะของคนอื่นได้ ไม่ใช่แค่ของตัวเอง ไม่ใช่แค่ของเพื่อนๆ ผลงานของคนอื่นๆนักเรียนจะต้องสามารถบรรยายได้ตามลักษณะต่างๆ ที่นักเรียนได้เรียนไปแล้วนะคะ นั่นก็คือจะเรียนวันนี้แหละเนาะซึ่งนักเรียนตั้งใจฟังนะ ซึ่งการบรรยายผลงานศิลปะนะคะ มันจะมีทั้งหมด 3 ลักษณะด้วยกัน การบรรยายก็คือการพูดนี่แหละ การที่เราไปวิพากษ์วิจารณ์งานของคนอื่น การที่เราไปแสดงความคิดเห็นงานของเพื่อน การที่เราไปแสดงความคิดเห็นงานของคนอื่น นะคะ มันจะมีอยู่ 3 แบบนะคะ พูดง่ายๆคือจะมี 3 แบบ แบบที่ 1 คือ บรรยายตามความรู้สึก แบบที่ 2 คือ บรรยายตามเนื้อหาสาระก็คือมีหลักการเข้าไปนะคะ สวมบทบาทเป็นนักวิชาการเข้าไป แบบที่ 3 ก็คือบวกกัน 2 แบบ ก็คือทั้งบรรยายตามความรู้สึกแล้วก็รวมกับ บรรยายตามเนื้อหาสาระ ก็คือแบบที่3เนี่ยจะเป็นลูกผสม รวมกันนะคะ ทีนี้นักเรียนลองมาดูที่แบบที่1เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ มีเพื่อนเพิ่ม แบบที่1คือการบรรยายตามความรู้สึกนะคะ เป็นยังไงนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ก็เหมือนกับว่าเพื่อนกำลังวาดภาพอยู่เนาะเราจะไปบรรยายตามความรู้สึกแบบว่าเราจะบอกเพื่อนอย่างไรเนาะ ก็เช่น บรรยายไปเลยว่าเรารู้สึกยังไงกับผลงานของเพื่อน เช่นอันตันกำลังวาดภาพคน แล้วใครดีไซมอนบรรยายตามความรู้สึกของไซมอนอ้าวแบบ อันตันวาดได้สวยมากเลย คนเหมือนจริงมากเลยโอ้สุดยอดมากเลยอะไรประมาณนี้ อันนี้คือบรรยายตามความรู้สึกว่าเราเนี่ยชอบหรือไม่ชอบ หรือรู้สึกเฉยๆ นะคะ เป็นการวิพากษ์วิจารณ์งานของคนอื่น พูดง่ายๆ เป็นการแสดงความคิดเห็น แสดงความคิดเห็นว่าผลงานของคนอื่นเป็นอย่างไรนะคะ ตามความรู้สึกของเราเอง ชอบ ไม่ชอบ เฉยๆ ก็ธรรมดาอะไรประมาณนี้นะคะ เขาเรียกว่าการบรรยายตามความรู้สึก ยกตัวอย่างเช่น เช่นให้นักเรียนดูภาพนี้นะ อันนี้ เป็นการผลงานการ อะไรนะใช้อะไรนะใช้ดินน้ำมันในการปั้น นักเรียนชอบไหมคะอันดับแรกให้นักเรียนดูก่อนบรรยายตามความรู้สึกเราต้องรู้ก่อนว่าเราชอบหรือเราไม่ชอบหรือเราเฉยๆกับงานชิ้นนี้
ค่ะ
ชอบ
ชอบมากเลย
ชอบมากโอเค บางคนก็อาจจะเฉยๆนะคะการบรรยายตามความรู้สึกให้บรรยายแบบนี้นะคะให้บรรยายแบบนี้
เฉยๆค่ะ
เฉยๆโอเคได้หมดนะคะไม่มีผิดนะ ได้หมด
เฉยๆค่ะ
สวยมากเลยค่ะ
นะ
เฉยๆครับ
โอเคค่ะ ตัวอย่างการบรรยายตามความรู้สึกเช่น ดิฉันชอบผลงานชิ้นนี้ค่ะเพราะว่าผลงานชิ้นนี้เป็นการปั้นดินน้ำมันในรูปร่างของธรรมชาติมีทั้งก้อนเมฆมีทั้งท้องฟ้ามีทั้งน้ำมีทั้งพระอาทิตย์ดูแล้วสดชื่นมากๆเลยชอบมากเลยผลงานชิ้นนี้ เป็นต้นนะคะเป็นต้นอันนี้คือการบรรยายตามความรู้สึก เขาเรียกว่าแบบที่หนึ่งนะแบบที่หนึ่งการบรรยายตามความรู้สึกนะคะ ต่อไป คนที่มาทีหลังเนาะ คุณครูจะช้าๆนะเดี๋ยวเพื่อนไม่ทัน ต่อไปคือการบรรยายตามเนื้อหาสาระ คืออะไร คือการที่เราไป คุณครูบอกแล้วการบรรยายก็คือการไปแสดงความคิดเห็นผลงานของคนอื่นนะคะ ไปแสดงความคิดเห็นผลงานของคนอื่น ไปบรรยายไปพูดไปวิพากษ์วิจารณ์ใช่หมดเลยนะคะ การบรรยายตามเนื้อหาสาระก็คือการบรรยายผลงานศิลปะ ของคนอื่นในรูปแบบของ การคิดวิเคราะห์เราต้องมีความ คิดแบบอย่างมีหลักการ คิดอย่างมีหลักการเราต้องสวมบทบาทเป็นนักวิชาการเข้าไปนะคะอันนี้จะไม่มีการเอาความรู้สึกมาเกี่ยวข้องแล้วเราจะไม่พูดว่า ชอบผลงานชิ้นนี้นะคะหรือไม่ชอบผลงานชิ้นนี้เราจะไม่พูดแบบนี้นะคะการบรรยายตามเนื้อหาสาระเราจะพูดแบบนี้ ตัวอย่างเช่นนักเรียนดูภาพนะคะเป็นภาพคน ใช่ไหมเป็นภาพคนใช่ไหมถ้าเราบรรยายตามความรู้สึก หลายคนอาจจะบอกว่าชอบหรือไม่ชอบคะ คุณครูเชื่อว่าทุกคนจะ
ไม่ชอบ
ชอบ
บอกว่าไม่ชอบใช่
ค่ะ
ไม่ชอบค่ะ
ทุกคนจะบอกว่าไม่ชอบเพราะมันขี้เหร่เพราะมันไม่สวย ใช่ไหม
กลัวค่ะ
ใช่ไหม น่า
สวย
มันไม่รู้
กลัว
มากๆเลยค่ะ ตรงหัว
ปากอะไร
ตรงหัวสวยมากโอเค อันนี้เขาเรียกว่าการบรรยายตามความรู้สึกทีนี้การบรรยายตามเนื้อหาสาระเราจะบอกว่าชอบค่ะไม่ชอบค่ะไม่ได้เราจะต้องพูดแบบนี้นะคะเนื้อหาสาระนะมีหลักการเข้าไปเช่น ผลงานชิ้นนี้นะคะเป็นภาพ การ์ตูนตัวตลก ใช้เทคนิคการเป่าสีเข้ามาร่วมด้วย โดยมีสีโปสเตอร์ แล้วก็เป็นการสร้างสรรค์ด้วยเส้นตรงผสมกับเส้นโค้งให้มันเป็นรูปร่างต่างๆอันนี้เป็นการบรรยายอย่างมี สาระ เป็นการบรรยายอย่างมีหลักการเข้าไปนะคะเห็นไหมเขาบอกหนึ่งก็คือเขาบอกเทคนิคด้วยเทคนิคอะไรก็คือการเป่าสีใช้สีอะไรใช้สีโปสเตอร์ นะคะอันนี้เป็นการบรรยายอย่างมีเนื้อหาสาระนะคะก็คือมีหลักการเข้าไป นะ ต่อไป แบบที่3ก็คือเป็นแบบลูกผสมเป็นแบบผสมกันเลยนะคะคือผสมระหว่างอารมณ์ความรู้สึกร่วมกับเนื้อหาสาระนะคะยกตัวอย่างเช่น ดูผลงานชิ้นนี้นะ เช่นไปเลยอ่ะเช่น เฮ้ยผลงานชิ้นนี้นะคะเป็นความคิดสร้างสรรค์มากๆเลยนะคะออกแบบได้สร้างสรรค์มากๆเลยอันนี้คือความรู้สึกของเราละ มันมีความสร้างสรรค์ แล้วก็ทีนี้เราก็จะบวกหลักการเข้าไปคือ มีการใช้วัสดุต่างๆเช่นมีไม้ด้วยมีโฟมด้วยคุณครูให้นักเรียนทายว่าอะไรที่เป็นโฟม อะไรที่เป็นโฟมคะ
เออ อันกลมๆมันนะคะอันกลม
จุดขาวจุดค่ะ อากาศครับ
ถูกต้องอันกลมๆจุดๆนะคะเป็นโฟมทำมาจากโฟมแล้วก็ใช้สีโปสเตอร์ระบาย นะคะเราอาจจะ พูดไปเลยว่าเนี่ยมีการใช้
ๆให้มันเป็นออกแบบเงาเงา
ใช่ค่ะใช่แล้วก็ใช้สีโปสเตอร์ระบายเป็นรูปปลาเขาบอกว่าเขาทำปลานะแต่ว่าอาจจะไม่เหมือนเท่าไหร่นะคะมีการทำปลา แล้วก็เป็นกรอบรูปไม้ใช่ค่ะไม่เหมือนหรอกใช่ไหมคุณครูก็ว่าไม่เหมือนแต่ว่า
เหมือนมากเลยค่ะ
คุณครูเวลาผมทำเงาผมจะใช
มันเหมือนหนอนข้างหลังอะมันเห้มือนมากเลยค่ะ
ตอนแรกผมมอง
เพราะว่า
แรกๆผมไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรเลยครับ
ที่แรกคุณครูมองว่าเป็นหนอน
หลังอะมันเหมือนแล้วก็ถ้าเราใส่ต้นไม้เข้าไปอีกน่าจะเหมือนมากเลยค่ะ
ถ้าผมใช้เงาผมจะใช้ดินสออันนี้ทีนี้ก็จะเอากระดาษไปจุ่ม
บัว
อืม
น้ำทีมันก็จะได้เงาเลย
อืมโอเค
มันเหมือนโทรศัพท์ผมว่าเหมือนโทรศัพท์
อ่ะ
คุณครูขาหนูว่าตัว
ใช่ไหมคะคุณครูนึกว่าเป็นหนอนนะทีแรกถ้าคุณครูไม่อ่านก่อนนะคะ
ครูมัน
ถ้าคุณครูไม่อ่านก่อนก็ไม่รู้ว่าเป็นปลา
เหมือนเลย
นะ
ผมก็ไม่รู้ถ้าคุณครูไม่บอกว่ามันเป็นปลา
อ่ะ เป็นปลาค่ะเพราะว่าคุณครูเอามาจากในหนังสือเรียน
หนูนึกว่าไส้กรอก
อาไส้กรอกโอเคเหมือนมากเลยพูดแล้วหิวนะคะโอเค ประมาณนี้
คุณครูมันเหมือนฮอ
ฮอทดอกอ่ะโอเค
ทดอกอันที่เขามันเป็นอันเล็กๆอ่ะ
โอเคครับสรุปนะคะสรุปทำไมเราถึงต้องเรียนเรื่องนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจะต้องเป็นผู้บรรยายที่ดีนะคะไม่ใช่แค่วิชาศิลปะวิชาภาษาไทยวิชาภาษาอังกฤษวิชาอื่นๆนะคะที่มีการแบบว่า คุณครูอาจจะบอกว่าให้ลองแสดงความคิดเห็นกับผลงานของเพื่อนดูซิอะไรแบบนี้นะคะเราจะต้องเป็นผู้ที่ วิพากษ์วิจารณ์เป็นผู้พูดที่ดีอ่ะเป็นผู้พูดที่ดี คือ มีอะไรบ้างลักษณะของผู้พูดที่ดีเนาะผู้บรรยายที่ดีหนึ่งก็คือเราต้องรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนะ อย่างเช่น คุณครูให้ ไตเติ้ลเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์งานของสตันสตันจะต้องเป็นผู้รับฟังที่ดี ยอมรับฟังความคิดเห็นของเพื่อน สมมติเพื่อนบอกว่า เออเราว่าตรงเนี้ยมันจะสวยขึ้นถ้าสตันอะระบายให้มันเข้มขึ้นกว่านี้สตันก็ต้องอ๋อขอบคุณเพื่อนครับอะไรอย่างเงี้ยที่เพื่อนช่วยแนะนำนะคะ เราจะต้องเป็นผู้ที่รับฟังความคิดเห็นของเพื่อนด้วย ต่อไปสองก็คือเป็นผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจในศิลปะด้วยนะ ไม่ใช่ว่าเราจะบอกเพื่อนว่า สมมุติเนาะเพื่อนวาดภาพใช่ไหมคะ แล้วเราจะไปบอกว่าเฮ้ยเธอทำไม่สวยเลย ดูสิวาดหัวคนก็เป็นอะไรรูปอื่นอะไรอย่างเงี้ย เราจะไปพูดแบบนี้ไม่ได้นะคะคุณครูไม่แนะนำ ถ้าหนูจะวิพากษ์วิจารณ์งานเพื่อนที่ไม่สวย ให้หนูบอกเพื่อนว่า อ่ะเธอลองวาดเป็นแบบนี้แบบนี้ดีไหมเผื่อมันจะแบบดูดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย อ่ะพูดอย่างมีเหตุผลนะคะ พูดอย่างมีเหตุผล เราอย่าไปบอกเพื่อนว่า
คุณครูครับคนที่มาว่า
แบบนั้นไม่สวยแบบนี้ไม่สวย
คนที่มาว่าเราวาดรูปไม่สวยเขามาดูถูกเราเหรอครับ
ครับ ไม่ได้ ครับเขามันเป็นการพูดที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดี รู้สึกแย่ ฉะนั้นเราก็ไม่ควรที่จะไปพูดกับคนอื่นแบบนี้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าเวลาที่คนอื่นว่าเราเราก็ยังรู้สึกเสียใจเลย ฉะนั้นเราก็ไม่ควรจะไปพูดกับเพื่อนๆแบบนี้ เราก็ต้องพูดกับเพื่อนแบบให้กำลังใจอย่างเช่น ถ้าระบายสีให้เข้มขึ้นมันจะสวยขึ้นนะ อันนี้มันจืดไป หรือ เป็นหัวคนอะไรเงี้ยมันยังไม่สวยใช่ไหม ลองแนะนำเพื่อนให้วาดเป็นแบบอื่นดีไหม ทำแบบนี้ดีไหม มันจะสวยขึ้นอะไรประมาณนี้นะคะสามก็คือเราจะต้องเป็นผู้ที่มีความสนใจต่อข้อมูลข่าวสาร ก็คือมีความทันสมัยนะคะ เอาเทคนิค ปัจจุบันเทคนิคสมัยก่อนคือบางครั้งก็ใช้ได้เทคนิคสมัยก่อนในการวาดภาพหรือ โบราณเนาะเทคนิคโบราณต่างๆก็มีนะคะ มีเยอะแต่เทคนิคใหม่ๆก็ง่ายเหมือนกันง่ายเหมือนกันนะคะ สรุปแล้วก็คือ3ลักษณะที่เราเรียนมาเมื่อกี้นะคะ สามารถนำไปใช้ในวิชาอื่นๆได้ ขอแค่ให้เราเป็นผู้บรรยายที่ดีกับเพื่อนๆกับคุณครูนะคะ แล้วก็กับคนอื่นๆด้วย กิจกรรมวันนี้คือให้นักเรียน นะคะทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 33 เรื่องที่เราบรรยายไปทั้งหมด 3 อย่างเมื่อกี้นะคะ ให้นักเรียนฝึกทำเอง ฝึกทำเองเปิดไปเลยค่ะหนังสือหน้า 33 ทำเองนะคะเนี่ยคุณครูไม่บอกนะ เปิดมาหน้า 33 เราจะเห็นรูปที่คุณครูโชว์อยู่หน้าจอนะคะ เป็นรูปผลงาน ศิลปะ ที่ทำจากอะไรคะ ทำจากอะไรคะ
ดินน้ำมันค่ะ
ดินน้ำมันค่ะ
ถูกต้องทำจากดินน้ำมัน แล้วก็เป็นวิวตอน ไหนคะ
กลางคืน
กลางคืนโอเค เยี่ยมมาก ทีนี้มี3ข้อให้เราทำข้อ1ให้นักเรียนบรรยายตามความรู้สึก เขียนสั้นๆ ไม่ต้องเขียนยาวค่ะ ทำเลยค่ะ
ข้อหนึ่งผมเสร็จแล้ว ข้อสองผมใกล้ทำเสร็จแล้ว
โอ้เยี่ยมมากค่ะ อย่าลืมนะว่าให้บรรยายให้ถูกต้องตามคำถามที่เขาถาม อย่างเช่นข้อ 1หน้าที่33ค่ะ33อันนี้เป็นการทดสอบแล้วว่าสิ่งที่เราเรียนไปเราเข้าใจไหมนะคะ
หน้าที่เท่าไหร่นะคะ
เราเข้าใจไหม ถ้าเราเข้าใจเราจะบรรยายได้ ถ้าเราไม่เข้าใจเราจะบรรยายผิดนะคะ ข้อ1บรรยายตามความรู้สึกคือชอบหรือไม่ชอบ ชอบเพราะอะไร ไม่ชอบเพราะอะไร ข้อ2บรรยายตามเนื้อหาสาระ ใส่หลักการเข้าไป ใส่หลักการเข้าไป
อันที่หนึ่ง ชอบมาก อันที่หนึ่งผมเขียนว่าชอบมาก
เพราะอะไรลูกมีเหตุผลไหม เหตุผลนิดหน่อยก็ได้
เพราะว่าเขาสร้างขึ้นจากดินน้ำมันแล้วเขามีความคิดสร้างสรรค์ครับ
โอเคครับ หรือหนูจะเขียนสั้นๆก็ได้ ชอบครับ เพราะว่ามันเป็นภาพธรรมชาติตอนกลางคืน ชอบครับ เพราะว่ามันสวย แค่นี้ก็ได้ค่ะ ไม่ต้องเขียนยาวก็ได้ ส่วนข้อ2การบรรยายตามเนื้อหาสาระ เนื้อหาสาระพูดง่ายๆ คือต้องมีหลักการเข้าไป ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เช่น เดี๋ยวนักเรียนจะทำผิดคุณครูจะ เกริ่นไปก่อน เช่น ภาพนี้เป็นการใช้ดินน้ำมันมาปั้น ประกอบไปด้วยเส้นจุดๆๆๆๆนักเรียนก็ว่าไป มีสีจุดๆๆนักเรียนก็ว่าไป อันนี้คือการเอาหลักการเข้ามาด้วย เอาสาระเข้ามานะคะ เอาสาระเข้ามาโยง อธิบายอย่างมีสาระเนาะ อธิบายอย่างมีสาระ แล้วก็อธิบาย แบบที่3คือให้หนูบวกข้อ1กับข้อ2ใส่กัน นะ ข้อ3เนี่ยไม่ยากนะคะ ข้อ3ไม่ยากเลย ให้หนูเอาข้อ1กับข้อ2มาเขียนรวมกัน เพราะว่าเขาบอกว่า บรรยายตามความรู้สึกและตามเนื้อหาสาระก็คือเอามาบวกกันนั่นเอง เอามาบวกกันหนูอาจจะทำให้คำมันสั้นลงก็ได้ ได้หมด ได้หมดเลยเนาะ ได้หมดเลย ได้หมด ได้หมด โอเค ให้เวลาทำประมาณ5นาที 6นาที 7นาที โอเคไหม โอเค หนูแล้วกันค่ะ ใครคะข้าวหอมเหรอ ข้าวหอมเสร็จยังคะ
เสร็จแล้วค่ะ
โอเค โอเค ข้อหนึ่งหนูว่ายังไงลูก ข้อหนึ่งหนูเขียนว่ายังไงคะ
ชอบเพราะมันสวย
โอเค ถูกค่ะ ถูก มีอีกไหม ไม่มีใช่ไหม ข้อสองหนูเขียนว่ายังไงคะ
เสร็จแล้วค่ะ มันมีสีสันสวยงาม
มันมีสีสันสวยงาม อาจจะอธิบายต่อนะคะว่ามันมีสีอะไรบ้าง ให้ชัดเจนเนาะ มีสีเหลือง สีแดง สีเขียวอะไรอย่างเงี้ย หนูก็อธิบายต่อนะคะ ว่ามันมีสีอะไรบ้าง เนาะ คนอื่นนะลูก โอเค หนูค่ะ หนูเลย
เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ โอเค ข้อหนึ่งหนูพูดว่ายังไงคะ โอเค คุณครูจะ capture แล้วนะ ข้อหนึ่งหนูว่ายังไงลูก
ชอบเพราะสวยมาก
อืม ถูกค่ะ ข้อสองล่ะคะ
ภาพนี้ใช้ดินน้ำมันมาปั้นมันสวยมากมาก
โอเค ได้ค่ะ ทีนี้ข้อสามหนูก็เอาข้อหนึ่งกับข้อสองมาเขียนรวมกันเลยนะคะ เอามาเขียนรวมกันนะ โอเค อ่ะ โอเค ทุกคนเอาผลงานของตัวเองนะคะ ขึ้นมาหน่อย ครับ อ่ะ ทีนี้เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วเดี๋ยวคุณครูจะ capture นะคะว่าใครทำงานบ้างนะคะ คุณครู capture รอบเดียว หนูไม่ต้องส่งมาทางไลน์อีกนะ คุณครู capture เสร็จปุ๊บก็คือจบเลย คุณครูเช็คงานง่ายง่ายสะดวกสะดวกเลยนะคะ โอเคทุกคนมาค่ะ capture รึม